สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปนะครับ เป็นแอป ที่เกี่ยวกับความเชื่อนะครับ ก็จะเป็นแอปทำนายฝันนะครับ นี่ชื่อ แอปว่าทำนายฝันพร้อมเลขเด็ด แม่นๆฟรีนะครับ ลองกดติดตั้งไปดูเลยนะครับ กดเปิดเลย เขาให้ใส่ความฝันที่นี่นะครับ ฝันว่าอะไรเดีย ฝันว่าเห็นผี มันจะเจอไหม มันจะบอกว่าในวิชานี้จะมีคนนำข่าวร้ายมาบอกท่าน จงอย่าโศกเศร้านาน ต้องพร้อมและยอมรับทุกสิ่ง เลขนำโชคคือ 893 ฝันเห็นอะไร ฝันเห็นแมว ฝันเห็นแมวนะครับ กดทำนายเลยนะครับ ก็ฝันเห็นแมวก็จะทำนายว่า เอ้า มีโฆษณาขึ้นมาครับ ฝันเห็นแมวก็จะทำนายว่าท่านกำลัง ได้เดินทางท่องเที่ยวไปพบมิตรสหายนะครับ ก็สำหรับเลขนำโชคนะครับคือ 448 ฝันอะไรวะ ฝันว่า มี เมียใหม่ ฝันว่ามีเมียใหม่นะครับ มันจะเจอไหม โอ้ มีด้วยนะครับ ท่านจะได้พบคู่และได้เข้าพิธีวิวาห์ครับ เลขนำโชคคือ 496 ฝันอะไรดี ฝันเห็นงู มาดูดิฝันเห็นงูปกติเขาจะบอกว่าเห็นเนื้อคู่จะเจอเนื้อคู่นะครับ ลองดูนะครับว่ามันเจออะไรนะครับ ฝันเห็นงู ท่านจะประสบปัญหาทางการเงินนะครับ ในระหว่างนี้ จะจ่ายออก ไปค่อนข้างมากนะครับ หาก ไม่มีปัญหาการเงินทองครอบครัว จะทำให้สุขภาพ ใจไม่ดีนัก หากธุรกิจก็จะมีแนวโน้มถูกโกงครับ สติและความรอบคอบอาจจะทำให้ชะตาพลิกได้นะครับสำหรับเลขนำโชค ก็คือ 846 ลองค้นหาอีกครั้งนะมันจะซ้ำกันไหม ฝันเห็นงู มันจะ เอ้ย เหมือนเดิมเลย แสดงว่าใช้ได้อยู่ ฝันว่า ลองฝันว่ารวยนี่ ฝันว่ารวย โอ้ฝันว่ารวบ ฝันว่ารวย โอ้ท่านจะมีลาภยศและได้เป็นใหญ่เป็นโต มีผู้เลื่อมใสศรัทธานะครับ สำหรับเลขนำโชคก็คือ535ฝัน เห็นเด็ก ตัวคีย์บอร์ดมันจะเล็กหน่อยนะครับมันพิมพ์ยาก ฝันเห็นเด็ก เอาใหม่เอาใหม่ เรียบร้อย ฝันเห็นเด็ก ก็ เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นสิริมงคลนะครับ การค้าจะรุ่งเรืองนะครับตำแหน่งจะสูงขึ้นนะครับมีบริวารนับถือมากนะครับ สำหรับเลขนำโชคก็คือ260นะครับ ก็สำหรับแอปตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ไปหาโหลดได้นะครับ ก็ชื่อแอปว่า ทำนายฝันพร้อมเลขเด็ดแม่นๆฟรีนะครับ ก็ไปโหลดมาลองเล่นกันดูนะครับ